โอเคผมจะพากันถูก
ครับพี่ครับพี่น้องครับเรือสิบสองฝีพายคู่ที่สี่ตามตารางแข่งขันครับ
เทียบ เออ
ท่านมองจุดปล่อยแล้วเรือเทียบทุ่นแล้ว
เข้าเทียบทุนแล้ว เออมาพ้นชั่ว
ร่องน้ำแดงเทพพระบุตรสำเภาทอง
เรือดีเรือดังจากอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีครับพี่น้อง
เจอเรือที่แพ้ไม่เป็นครับ
มงคลนามว่าวันชนะวัดบางแก้วออกมาแล้วจ้า
มาดูกันต่อพี่น้องผู้ชมผู้มีเกียรติครับเรือสิบสองฝีพายคู่ที่สี่ในสายบีตามตารางแข่งขันเรือเทียบเรือดีเทพพระบุตรสำเภาทองจากวัดศรีสังเรือสระบุรีมาคนดังแห่งเราท้องตลาดดีเทพพระบุตรสำเภาทองร่องน้ำแดงเรือวันชนะเรือดีสีเรือฉายาร่องน้ำน้องมนต์ไม่เคยปากว่าสีเราไม่เก่งเรือดีวันชนะด้านหลังวันชนะด้านหลังด้านขายแดงแสงสี
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงร่องน้ำแดงตัดสินในทีมเรือเทพบุตรสำเภาทองวัดหนองมนอำเภอดอนพุธสระบุรีชนะไปในเที่ยวนี้